สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ วันนี้หญิงจะมาทำ Pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ก็จะเป็น คลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เนื่องจากหญิงไม่ค่อยสบายอยู่นะคะ โอเค วันนี้ก็ทำทั้งหมด 4 กองนะคะ จริงๆจะไม่ทำแล้วแต่ว่าคิดถึงแฟนช่องนะคะ กองแรกก็คือไพ่ใบนี้นะคะ The High Priestess นะคะ กองที่2นะคะก็คือไพ่ใบนี้นะคะ The Devil มาดูกันว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เจ็บคอ กองที่3นะคะก็คือไพ่ The Magician นะคะ กองสุดท้ายก็คือไพ่ The World นะคะ หญิงเลือกกองนี้นะคะว่าเขาคิดถึงกองคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองแรกกันเลยนะ กองแรกนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ The High Priestess นะคะไพ่ใบนี้ ใบแรกก็คือ Nine of Swords นะคะ9ดาบ ใบที่2นะคะก็คือ Knight of Swords นะคะ ใบที่3ก็คือ The Devil นะคะ ใบที่4ก็คือ10เหรียญนะคะ <coughs> กองนี้นะคะเขาคิดถึงคุณแน่นอนนะคะ คิดถึงจนเครียดเลยไหม คิดถึงจนนอนไม่หลับนะคะ คิดถึงแบบวันเก่าๆ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงตอนที่เขาได้อยู่กับคุณนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาอยากจะมาหาคุณเลยนะคะ หรืออยากจะแชทมาหา อยากจะทักมาหา หรือจริงๆอาจอยากจะพุ่งมาหาเลยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ เขาก็คิดถึง ถ้าคุณเคยลึกซึ้งกันแล้วนะคะ เขาก็คิดถึงคุณในแง่ของ sexual ด้วยนะคะ หรือไม่เขาก็อาจจะ คิดถึงเพราะว่าคุณมีเจ้าของอยู่แล้วเขามาหาคุณไม่ได้ อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีเจ้าของของเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นรักที่มันแบบว่า เสน่หานะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาอยากจะมีครอบครัวกับคุณนะคะ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ กองนี้แล้วก็คิดถึงมากด้วยนะคะ มันเป็นทั้งความรักความใคร่นะคะ ในกองแรก คิดถึงแบบเสน่หารันจวนเหมือนกับไพ่ Major Arcana ใบนี้ที่หญิงให้เลือกเลยอ่ะเป็นแบบไพ่แห่งความเสน่หานะคะ ก็คือ The High Priestess นั่นเองนะคะ สรุปนะคะก็คือกองแรกนะคะเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณ มากๆนะคะ แล้วก็ มี passion กับคุณสูงมากๆเลยนะคะ แต่ว่ารักของคุณมันอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือว่าคุณมีเจ้าของแล้วนั่นเองนะคะ โอเค เราไปต่อกองที่2กันเลยนะคะ กองที่2ก็คือใครที่เลือก The Devil นะคะ ไพ่ใบแรกก็คือ Hermit นะคะ The Hermit ไพ่ นักบวชนะคะ ไพ่สองนะคะก็คือ Death ว้าว ไพ่แต่ละใบ ไพ่ใบสามนะคะ The Star นะคะ ไพ่ใบที่สี่ก็คือ Page of Pentacles นะคะ หญิงมีความรู้สึกว่ากองเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณได้จบกันไปแล้วเงียบหายไปแล้วนะคะไม่มี action ใดๆแล้วไม่ได้มีการติดต่อกันแล้วนะคะ เหมือนกับเงียบหายบางคนอาจจะเงียบหายกันไปเลยนะคะบางคนอาจจะแบบจบความสัมพันธ์กันไปนะคะหรือบางคนอาจจะแบบค่อยๆเงียบหายแล้วก็ค่อยๆ fade ตัวออกไปนะคะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะคะไม่ว่าจะจบแบบไหนก็ตามหญิงมองว่ามันจบไปแล้วมันเงียบหายไปสักพักแล้วนะคะ แต่ถามว่า เขาคิดถึงคุณไหมนะคะหญิงมองว่าเขายังคิดถึงคุณนะคะคุณก็ยังเป็นคนที่แบบ ยังอยู่ในใจเขานะคะยังแบบ คิดมาทีไรก็ยังมีคุณผุดขึ้นมาทุกทีนะคะแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะมีไพ่แห่งการเริ่มต้นมาเป็นเด็กถือเหรียญนะคะหรือเขาอาจจะอยากกลับมาขอโอกาสคุณก็ได้นะคะแต่ว่ามันไม่ได้แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะคะแต่ถ้าคุณมาส่องว่าคนที่คุณจบความสัมพันธ์ไปเนี่ยเขาคิดถึงคุณไหมนะคะก็คือคิดถึงคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนฝนตกแรงมากหญิงจะบอกแล้วหญิงก็ไม่มีเสียงด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่3กันเลยนะคะ กองที่3นะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ The Magician วันนี้หญิงไม่มีไมค์อ่ะหญิงกลับมาบ้านแม่นะคะ ไพ่ใบแรกก็คือ King of Swords นะคะ ไพ่ใบที่2ก็คือ Ace of Cups นะคะ8ถ้วยนะคะ อุ๊ยมา5ใบเหรอกองนี้ขอโทษ แล้วก็ใบที่3นะคะก็คือ Ace of Pentacles นะคะ8เหรียญ The Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบที่4แต่ว่าหญิงสับออกมา5ใบอะ Knight of Cups นะคะ หญิงมองว่านะกองนี้นะคะเขา อาจจะตัดความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะอาจจะแบบว่าตัดสินใจหันออกไปหันออกจากคุณไปแล้วนะคะอาจจะแบบว่าไม่ได้ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่มันหันไปเนี่ยมันตอนแรกมันยังมีความรู้สึกให้อยู่นะคะก็คือแปดถ้วยมันไพ่ที่แบบจำใจจากจำใจจบอย่างนี้นะคะ อาจจะแบบไปแบบเจ็บๆนะคะเขาก็ไปตั้งหน้าตั้งตานะคะทำงานหาเงินของเขาไปนะคะอันนี้ เหมือนกับชีวิตเขามันต้องเปลี่ยนไปแล้วนะคะมันต้องเปลี่ยนจากอาจจะเคยแบบ รักคุณมากหรือว่าอาจจะเคยมีกันและกันกับคุณแต่เมื่อเขาตัดสินใจที่เขาจะไปแล้วนะคะคือเขาเป็นคนที่ใจแข็งพอสมควรนะคะแล้วก็เป็นคนที่กล้าตัดสินใจด้วยนะคะแล้วชีวิตเขามันกำลังจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะเนื่องจากว่า ชีวิตเขาอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ที่ เข้ามาจีบเขาหรือว่าเขาอาจจะไปเจอคนที่ถูกใจคนใหม่แล้วนะคะ เขาก็เลย อาจจะไม่ได้คิดถึงเราขนาดนั้นแล้วนะคะ อาจจะเหลือแค่ความรู้สึกดีๆ คือนึกถึงก็อาจจะแบบมีบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้คิดถึงขนาดที่แบบอยากจะกลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าชีวิตเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ คือเขาไปเจอคนใหม่ หญิงมองว่าเขาน่าจะไปเจอคนที่ถูกใจนะคะ โอเค กองสุดท้ายนะคะ ก็คือไพ่ The World นะคะ ไพ่ที่หญิงเลือกนะ ไพ่ใบนี้นะคะ <laughs> เจ็บคอมากทุกคนแบบไม่สบาย ไพ่ใบแรกนะคะ ก็คือ King of Wands นะคะ ไพ่ใบที่3นะคะที่2นะคะ ก็คือ Three of Cups นะคะ ไพ่ที่3นะคะ ก็คือ Temperance นะคะ ไพ่ใบที่4ก็คือ Justice นะคะ หญิงมองว่านะคะ คนที่เลือกไพ่ The World นะคะ กองสุดท้ายนี้นะคะ หญิงมองว่า เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณนะคะ คนกองนี้อาจจะดีลกับคนที่มีอีโก้ค่อนข้างสูง หรืออาจจะเป็นคนที่แบบลักษณะท่าทางเป็นผู้นำมากๆแล้วนะคะ หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในตำแหน่ง หน้าที่การงานที่ใหญ่โตแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ ยังมี passion ต่อคุณอยู่ แต่ว่าด้วยความมีอีโก้ของเขานะคะ เขาก็เลยยังไม่ได้ action อะไรนะคะ หรือว่า ในขณะที่คุณเจอกันอาจจะเป็น third party ก็ได้นะคะ มีรักเรา 2-3 คนอยู่ในนั้นนะคะ แต่หญิงมองว่า เขานะคะ มีแนวโน้มที่อยากจะกลับ เข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากจะกลับเหมือนกับหรือไม่ก็วนๆเวียนๆอยู่กับคุณนะคะ ยังคิดวนเวียนเรื่องของคุณนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เขาก็อยากจะ ให้โอกาสนะคะ เหมือนกับ กลับไปกลับมา อยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่ Temperance นะ ตอนนี้เขากำลังชั่งใจอยู่ว่าเขาจะทำยังไงดีนะคะ แต่ว่าไพ่มันจบแค่นี้นะคะ <laughs> เมื่อเขายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าเขาจะเอายังไงดีนะคะ เขากำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะกองนี้คิดถึงไหมคิดถึง แต่ยังไม่ take action นะคะ แต่มีแนวโน้มว่า จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ เมื่อเขาพร้อมนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ4กองไปแบบเร็วๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าหญิงเจ็บคอนะคะ ไม่ค่อยสบายแล้วก็อยู่บ้านแม่ด้วยไม่ได้เอาไมค์มาด้วยนะคะ คืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ กลัวลืมหญิงไง หญิงก็เลยแบบมาอัปเดตคลิปนิดเดียวนะคะ โอเค ยังไงก็ขอให้ทุกคน happy happy นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ